ในวงการบันเทิงบ้านเรานั้นก็มีประเด็นที่ทยอยเป็นกระแสให้เราได้เมาส์กันอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นข่าวประกาศวิวาห์ฟ้าแลบของเหล่าดาราสาวที่ทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับนั้นช็อกกันไปตามๆกัน สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ ร้อยแปด Story ได้รวม สิบ ดาราสาวที่ประกาศท้องก่อนแต่งมาให้คุณผู้ชมทุกท่านนั้นได้ชมกัน จะมีใครกันบ้างนั้นเราไปชมกันเลยครับ มาเริ่มกันที่นักแสดงสาวเพชรนาระที่ควงบีชวิทหนุ่มนอกวงการเซอร์ไพรส์อุ้มท้องสี่เดือนประกาศในงานฉลองวิวาห์ มาต่อกันที่นักแสดงสาวพลอยรัตนรัตน์ก็ได้ควงหนุ่มเต็นท์กันทายาทกันตนาประกาศข่าวดีกลางงานวิวาห์ว่าตั้งครรภ์ได้สี่เดือนแล้วนั่นเอง ต่อกันที่นักแสดงสาวตั๊กบงกชก็เปิดใจหมดเปลือกว่าตนท้องได้สองเดือนจริงก่อนที่จะเข้าพิธีวิวาห์ซึ่งที่ยอมรับตรงๆว่าเพราะไม่อยากโกหกใคร มาที่นักแสดงสาวฮารุสุขประกอบก็ได้ควงแขนแฟนหนุ่มกายรัชชานนท์ออกมาแถลงข่าวแบบชิวๆกับสื่อว่ากำลังตั้งท้องจริงโดยก่อนหน้านี้ได้มีการสู่ขอและกำหนดการแต่งงานอยู่แล้วแต่บังเอิญน้องมาเร็วจึงเลื่อนกำหนดการวันแต่งงานให้เร็วขึ้นนั่นเอง ถัดมาที่นักแสดงสาวไอด้าไอรดา นักแสดงสาวที่ยอมรับแบบตรงๆในวันที่เข้าสู่ประตูวิวาห์ว่าเธอนั้นตั้งครรภ์ได้ห้าเดือนแล้วนั่นเองครับ ถัดมาต่อกันที่นางเอกสาวพอลล่าเทเลอร์หลังจากที่เธอนั้นเข้าพิธีวิวาห์กับสามีหนุ่มเอ็ดเวิร์ดไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เธอก็ออกมายอมรับว่าท้องได้สามเดือนแล้วและเมินกระแสท้องก่อนแต่งพร้อมเผยว่าลูกคือของขวัญปีใหม่ที่ดีมาก ข้ามมาที่นักแสดงสาวพลอยชิดจันทร์นางเอกสาวที่กำลังมาแรงสุดๆในตอนนั้นแต่ก็ทำเอาแฟนคลับนั้นช็อกไปตามๆกันหลังจากที่เจ้าตัวนั้นได้ออกมาประกาศว่าได้แต่งงานเงียบๆกับแฟนหนุ่มนักธุรกิจชาวฮ่องกงและกำลังตั้งท้องได้เจ็ดเดือนแล้วนั่นเอง ข้ามมาต่อกันที่นางเอกสาวแพท ณปภาที่ครั้งหนึ่งนั้นเธอก็เคยออกมายอมรับว่าเธอนั้นท้องก่อนแต่งจริงพร้อมควงแขนแฟนหนุ่มเบนเลสซิ่งประกาศว่าตนนั้นตั้งครรภ์ได้สี่เดือนแล้วก่อนที่ทั้งคู่นั้นจะเข้าพิธีวิวาห์กันนั่นเอง มาที่นักแสดงสาวกุ๊บกิ๊บสุมณทิพย์ที่ได้ควงแขนแฟนหนุ่มปี้ เค พี เอ็น ตั้งโต๊ะแถลงข่าวเปิดใจว่าตนนั้นกำลังตั้งท้องได้ สิบ สัปดาห์ ก่อนที่ทั้งคู่นั้นจะเข้าสู่ประตูวิวาห์กันนั่นเอง ปิดท้ายกันที่นางเอกสาวหยาดทิพย์ราชปาลที่เพิ่งจะมีข่าวถูกขอแต่งงานไปได้ไม่นาน ล่าสุดนั้นนางเอกสาวหยาดก็ได้ออกมาประกาศข่าวดีว่าตอนนี้ได้ท้องเตรียมเป็นคุณแม่แล้วนั่นเอง ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ